ในความเป็นจริงแล้วนะครับ เวลาเราพูดถึงความดันของน้ำเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นความดันของเหลวนะครับ เราอาจจะคุ้นชินกับ ความดันของน้ำเวลาเราไปสระว่ายน้ำแล้วก็ดำลงไปใต้ผิวน้ำแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ ความดันเนี่ยมันก็อาจจะมาจาก แก๊ส ก็ได้นะครับ ซึ่งจริงๆเวลาที่เรายืนอยู่ที่ผิวโลกเนี่ย มันก็มีความดันอันเนื่องมาจากชั้นบรรยากาศนะครับที่กด ลงมาอยู่เสมอนะครับ แต่เราไม่รู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าในร่างกายเราเนี่ยเราก็มี ของเหลวนะครับ เลือดหรือว่าอะไรทำนองนี้ที่มันดัน ผิวหนังออกไปด้วย แรงดันที่เท่ากันนะครับ เราก็เลยไม่รู้สึกอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราขึ้นเครื่องบินแล้วเครื่องบินมีรูรั่วอะไรเงี้ย ความดันอากาศข้างนอกเนี่ย มันก็จะน้อย อันนั้นก็จะเกิดอันตรายกับร่างกายของเราได้นะครับ เพราะว่าความดันหรือว่าแรงดันที่อยู่ในร่างกายของเราคราวนี้มันไม่มีอะไรมา cancel ไม่มีอะไรมาหักล้างแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็จะพูดถึงความดันบรรยากาศนะครับ ความดันอากาศนะครับ สักเล็กน้อยเพราะว่ามันก็จะเกี่ยวข้องกับการวัดความดันนะครับ แล้วก็ บารอมิเตอร์ในบทต่อไปนะครับ เวลาที่เราพูดถึงความดันนะครับ ความดันบรรยากาศเนี่ย มันก็คือถ้าเกิด พูดถึง สมมติตัวเราที่ยืนอยู่บนผิวของโลกนะครับ ถ้าเกิดเราพูดถึงอย่างเช่นตัวเราที่ยืนอยู่ที่ใต้ มหาสมุทรนะครับ มีน้ำกดลงมาเนี่ยเราเข้าใจได้ว่ามันมีความดันที่มาจากน้ำหนักของน้ำนะครับ ก็เรามองเห็นน้ำเราก็เลยเข้าใจได้ง่ายกว่า แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มี อากาศนะครับ ซึ่งอากาศเนี่ยมันก็มีมวลนะครับ ถึงแม้ว่ามวลอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็มีเหมือนกันนะครับ อยู่รอบตัวเรานะครับ ซึ่งอากาศพวกนี้ก็จะโดน แรงโน้มถ่วงของโลก นะครับ ดึงดูดให้เข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลกก็คือให้มันกดลงมานั่นเอง นะครับ เพราะนั้น <coughs> ความดันของอากาศเนี่ยก็จะไม่เป็นศูนย์นะครับ ก็จะไม่เป็นศูนย์ อย่างที่บอกว่าที่เราไม่รู้สึกก็เพราะว่า ความดันในร่างกายของเรานะครับ มันช่วย balance แต่ว่าถ้าเกิดเรามีเครื่องที่วัดความดันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยความดันที่ พื้นผิวโลกนะครับ จะอยู่ที่ ประมาณ นะครับ ประมาณ1คูณ10ยกกำลัง5นะครับปาสคาล ซึ่งก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ 100,000 ปาสคาลแล้วก็ 100,000 นิวตันต่อเมตรกำลังสองนะครับ อันนี้บางทีจะเรียกว่าเป็น 1 หน่วยบรรยากาศนะครับ 1 ATM ATM ก็ย่อมาจาก atmospheric pressure นะครับ ก็คือ 1 ATM เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลัง5ปาสคาล นะครับปาสคาล เพราะนั้น เวลาที่เราพิจารณาถึงความดันของอะไรก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ต้องคิดถึงความดันอากาศด้วยนะครับ อย่างเช่นเราพูดถึง ภาชนะที่ใส่น้ำ นะครับ แล้วเราบอกว่าความดันที่ก้นน้ำเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับเราดูจาก คลิปก่อนหน้าเราก็จะรู้ว่าความดันของน้ำนะครับ P water เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ความหนาแน่นของน้ำคูณกับ G แล้วก็คูณกับความลึกของน้ำนะคูณกับความลึกของน้ำซึ่งความลึกของน้ำก็คือ H ตรงนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงผิวน้ำเหนือผิวน้ำเนี่ยมันก็จะมีความดันอากาศอยู่ด้วยนะครับซึ่งไม่เป็นศูนย์ เพราะนั้นในความเป็นจริงเราก็ต้องบวกส่วนนั้นเข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสมมติว่าตรงนี้ให้เป็น PA นะฮะ atmospheric P air หรืออะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้คือความดัน อากาศ ที่ไม่เป็นศูนย์นะครับเพราะนั้นความดันตรงนี้นะครับจริงๆแล้วความดันทั้งหมดเนี่ยก็ต้องรวมจาก ความดันของน้ำบวกกับความดันของ อากาศด้วยนะครับต้องบวกทั้งสองฝั่งแต่ว่าโดยทั่วไปอ่ะ ถ้าเกิดเราพูดถึงแรงดันนะครับข้างใต้ภาชนะก็จะมี แรงดัน จากความดันอากาศเหมือนกันเพราะนั้นข้างใต้ก็มีความดันอากาศ นะครับซึ่งอันนี้สองอันเนี้ยนะครับมันอาจจะต่างกันน้อยมากนะครับเพราะว่ามันความลึกต่างกันนะครับความลึกที่ว่าคือความลึกของชั้นบรรยากาศของเรา นะแต่ว่าเกือบจะเท่ากันเลยนะครับเพราะนั้นส่วนมากมันจะหักล้างกันเราก็เลยไม่ได้คิดถึงพวกนี้เท่าไหร่ นะครับเวลาเราพูดถึงความดันเนี่ยเราก็เลยจะพูดถึงความดันที่ นอกเหนือมาจากความดันอากาศซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าความดันเกจนะครับ ความดัน เกจ นะความดันเกจความดันเกจก็คือความดันที่ เพิ่มจาก ความดัน บรรยากาศ นะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ gauge pressure นะครับ gauge pressure เพราะว่าส่วนมากความดันบรรยากาศของเรานะครับก็จะหักล้างกันเองยกเว้นกรณีบางกรณีที่เราจะต้องคิดถึงความดันบรรยากาศด้วยซึ่งเราจะพูดถึงในคลิปต่อไปนะครับแต่ว่าส่วนมากมันจะ หักล้างกันอย่างเช่นเราพูดถึงความดันของ ล้อรถยนต์นะครับที่เราบอกว่า เราใส่อากาศเข้าไปเพื่อให้ล้อรถยนต์มันมีความพองตัวมากขึ้นเนี่ยความดันในล้อรถยนต์นะครับเราจะเรียกว่าความดันนั้นนะก็คือความดันเกจ นะครับเพราะว่ามันเป็นความดันที่เพิ่มเติมมาจากความดันบรรยากาศนะครับ เราพูดถึงล้อรถยนต์หรือว่าพูดถึงบอลลูนเนี่ย ข้างนอกมันมีความดัน อากาศอยู่แล้วนะครับข้างในก็มีความดันอากาศ แต่ว่าเราอาจจะใส่มันเพิ่มนะครับบวกกับความดันเพิ่มตรงนี้ นะครับความดันเกจคือความดันตรงนี้ที่มันเพิ่ม extra ขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วความดันมันต้องบวกความดันบรรยากาศด้วยแต่ว่าข้างนอกก็มีความดันบรรยากาศเท่ากันมันก็เลยหักล้างกันนะครับก็เลยหักล้างกันก็เลยไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่ถ้าเกิดเราจะพูดถึงความดันทั้งหมด นะครับความดันทั้งหมด เราจะใช้คำว่าความดัน สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ อันนี้ก็คือรวมทั้งหมดนะครับเพราะนั้นใน ลูกโป่งเนี่ยเราบอกว่าความดันสมบูรณ์มันคือ PA ความดันบรรยากาศบวกกับความดันเพิ่มเติมนะครับจะเป็นเท่าไหร่ก็ว่าไป นะครับอันนี้ภาษาอังกฤษก็คือ absolute pressure นะครับ ความดันสมบูรณ์ ก็ต้องระวังให้ดีนะครับเวลาเราพูดถึงความดันเนี่ยเราหมายถึงความดันเกจหรือว่าเป็นความดันสมบูรณ์นะครับก็ต้องให้ชัดเจนนะครับ